สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เมื่อคืนนี้ผมฝันว่า ได้เดินทางไปกับในหลวงรอสิบ แล้วในรถ มีลูกเสืออยู่ สองตัว ตัวน้อยๆเท่าลูกแมว แล้วก็ ผมได้จับลูกแมวไอ้ลูกเสือสองตัวนั้นมา ปรากฏว่าตรงซอกมีอีกหนึ่งตัว นะครับ แล้วผมก็ได้ ถือลูกแมวนั้นเดินข้ามสะพาน มีไม้พาด ปรากฏว่าผมสะดุดลูกเสือนั้นได้ตกไปข้างล่าง ผมก็ได้ ตกใจมากเลยฮะ นึกว่าตายแน่คราวนี้ นะครับเพราะก็รู้อยู่ว่าลูกเสือของท่านนะฮะแต่นี้ก็ลงไปเก็บนะครับ ลูกเสือไม่เป็นไรครับ แต่พออ้าปากไปมีเศษไม้เศษไอ้ กิ่งไม้เล็กๆเต็มปากก็เลยเอาออกนะฮะ แล้วลูกเสือก็ไม่เป็นไร นะครับ นี่คือความฝัน แล้วก็เมื่อเวลาประมาณเก้าโมง วันนี้นะฮะ วันที่สิบหกนี้นะครับ ผมก็ได้อธิษฐานขอหลวงปู่ขอให้ผมถูกหวยถูกลอตเตอรี่ เพื่อจะได้ มีทุนในการดำเนิน งานต่อไป นะครับ เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายค่า อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ได้อธิษฐานหลวงปู่ อยู่ๆผมอธิษฐานพิมพ์เป็นข้อความแล้วผมส่งไปที่ไลน์ของร่างนะฮะ ปรากฏว่า ร่างส่งรูปมะม่วงมานะครับ แล้วผมก็ โทรไปก็ไม่รับ ผมก็เลยไลน์ไปว่าถามว่าอะไร ก็ไม่ตอบ ก็แสดงว่าเป็นหลวงปู่เป็นคนส่งมานะครับ ตีความหมายเอานะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ อันนี้ผมก็รีบอัดเพื่อว่า อาจจะทันเวลานะครับ ตีความหมายเอานะครับ เป็นปริศนาธรรมนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ทุกๆท่านนี่ลองดูรูปนะครับ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูนะครับ ครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ การรับชม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ครับนี่รูปมะม่วงที่ ร่างส่งมานะครับ แต่ผมคิดว่าเป็นหลวงปู่ไม่ใช่ร่างนะครับ นี่ภาพนี้มีมะม่วงอยู่หนึ่งลูกนะครับ มะม่วงอยู่หนึ่งลูกนี้ก็ ตีความหมายก็น่าจะมะม่วงก็กลมๆก็น่าจะศูนย์หนึ่งก็คือหนึ่งแหละครับ ทีนี้ เมื่อมะม่วงนี่ผมตีเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็มีภาพที่สอง ภาพนี้ผม ขยายดูแล้วปรากฏว่ามันมีมะม่วงอยู่สามลูกนะครับเนี่ยอย่างที่ผม ลงเลขให้ดูนะฮะมันจะมีมะม่วงอยู่สามลูก ครับนี่ก็เป็นหนึ่งสองสาม ครับมาตรงกับความฝันที่ผมฝัน นะครับ ก็ น่าจะเป็นเลขนี้นะฮะ นี่ครับ ก็ ลองดูนะฮะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ที่ลงนี่ก็อยากจะให้ เอฟ ซี อ่า ถ้ามันเลขมันออกเลขนี้จะได้มีโชคร่วมกันนะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ